ต่อก้างติดคอเออ มาถึงกรุงเทพอีกวันหนึ่งค่อยไปเอาออก
อืม
อ๋อ ลืมก้างทอด อร่อยมากส้มตำอร่อย
มันมันแบบ เวลาเราก้างติดคอเนี่ยมันทรมานนะ
ใช่
จริง พี่ต่ายเคยไหม
ไม่
เคย
กินอะไร
กินอะไรล่ะ
กินอะไรก้างติดคอ
ก้างปลานี่ล่ะ
อืม
มันทรมานเพราะอะไรวะ
แล้วเขาแล้ววิธีโบราณเนาะเขาก็บอกว่า
เอาแมวเหรอ
ไปเอาแมว <laughs> โอ้ย
เหรอ แล้วแมว
มันจะหายไหมล่ะ
เออแล้วมันหายไหม
แล้วมันหายไหม
โอ้ยก็ไม่เคยทำ
อ๋อ
ไลฟ์สดแป๊บ
เขากินข้าวเหนียวก้อนใหญ่ๆลงไป
แป๊บเดียว
เคี้ยวลงไปกลืนลงไป
เหมือนที่ว่าตอนนั้นที่ว่าพี่สอนนะ
ไม่
สองร้อยหกสิบเก้าแล้วไม่ถึง
เนาะ
มันจะไม่ทรมานได้ยังไงเวลากลืนอ่ะทุก
หนึ่งนาทีเลย เนี่ยมันจะขึ้น
อืม
ครั้งที่กลืนอ่ะนางก็แทงใช่ไหม
กด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเห็นไหม
อืม
มันมันมันทรมานจริง
ขึ้นละ
แล้วก็กินอะไรไม่ได้
ทรมานสุด
ของพี่หลิวค่อนข้างแบบเลือดเลือดแบบ
ด้วยนะ
ดูนี่
นี้เลยอ่ะ
ไม่พี่โอ๋คิดว่าอุ๊ยแสดงว่าเหมือนตอนเด็กๆแบบเราชอบตกปลา
ขึ้นไปเก้าร้อยแล้ว
ปลามันก็คงเจ็บแบบนี้แน่เลย
บอก
มาแล้ว
เห็นไหม
สายปง
สายปมแต่ไม่ปม เหมือนจะ
อืม
อะไรบอกอยากกินตำซั่วพี่ต่าย
อืม
ทำไมเอากินแต่ตำเลย
พันสี่ละ
อันนี้ก็อร่อย
เรียนดูมันยังไม่ถึงสิบวิเลยเนาะ
ก็โอเคอยู่ ก็จบที่อันนั้น
พี่คะพูดจาหน่อยค่ะเวลาหิวเหรอหรือไง
ฮะ ไปแล้วอ่ะไปหลายคำพูดไปหลายเรื่องแล้วด้วย
แอบไลฟ์แอบไลฟ์
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไม่ทันแล้ว
เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องอะไร
ฮะ
ก้างติดคอวิธี
การติดคอ
อ๋อ
วิธีของแต่ละคนเวลาเอาก้างติดคอ
ได้ยินกี่เรื่องอ่ะ
เอาออกไง
เรื่องเรื่องของพวกเราเองใช่ไหม
เรื่องของพวกเราเอง
ทำอะไรคะวันนี้
วันนี้มาถ่ายปกอัลบั้มชุดที่ สิบเอ็ด ค่ะ ก็ ถ่ายกันตั้งแต่เที่ยงบ่าย อันนี้เราพักทานข้าวกันก่อน เดี๋ยวจะ ถ่ายต่ออีก สักพักหนึ่งค่ะ ก็น่าจะง่า
ไม่พักแล้วค่ะพี่ <laughs> ไม่พัก
เอาเหรอ กำลังจะบอกว่าอีกเบาๆก็จะได้กลับบ้านเนาะ ไม่ใช่ไหม อีกสักพัก สักพักใหญ่ๆค่ะ ก็พักทานข้าวกันก่อน ทีมงานก็อยู่ข้างนอกอีกครึ่งหนึ่ง
เมนูอะไรบ้างต่าง
เมนูอะไรคะเนี่ยวันนี้
เมนูอะไรหน้าปากซอยวันนี้
ลาบเป็ดเหรอ
ลาบ อันนี้ลาบหมู
สารพัดลาบ
ไม่ได้เห็นพี่ไม่ได้
อันนี้ลาบยังก็คะ
รับหมูคั่วค่ะ
เออ ลาบหมูคั่ว นี่ อันนี้แซ่บแซ่บ มีตำซั่ว ตำลาว แต่ก็มีตับหวาน แซ่บค่ะ
กินด้วยกัน
อันนี้คือทำไมนิ่งอิ่มแล้วเหรอ
นิ่งเพราะว่า สงบเสงี่ยม
นี่เขาขายเป็นโลเหรอ
ฮะอืม
ข้าวเหนียวมูนเหรอข้าวเหนียวมูนเหรอ
ไม่หนูซื้อมาสิบถุง
ไม่ใช่เดี๋ยวนะ
เขาขายเป็นโลปะ
ป้าข้าวเหนียวพระเจ้าก็ให้หลายแหละมึงเนี่ย
อะไรเนี่ย
อืมอ่ะ
ข้าวเหนียวโอ้ซื้อมาแล้ว
อ๋อ
ข้าวเหนียวห้าโล
ซื้อมาสิบห่อ
ไอ้นี่ ไม่ข้าวเหนียวใหม่เปล่า
หนูก็คิดว่ามันห่อเล็กๆหนูเลยซื้อมา
อันนี้คือหวดหนึ่งเลยนะนี่
เออ
โอ้
ได้ทั้ง
ไม่เป็นไรค่ะพี่
รอบหนึ่งอ่ะรอบ
ครอบครัวหนึ่งเลยนะ
โอ้
หนึ่ง
เอากลับบ้านค่ะเอากลับบ้าน
ยกระติบใหญ่ๆอ่ะ
กระติบใหญ่ๆเลยนะนี่
อืม
ถุงเท่าไหร่
สิบบาท
โอ
อ๋
หอม้ไหม
ย
อ
ขอดู
วันนี้หนูว่าพี่หนูว่าพาเลี้ยง
ไม่ วันนี้นางเต็มที่ไง
ไม่เต็มที่ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าแกถูกลอตเตอรี่
ว่า
กินไม่
อ
อืม
หมดหรอกนะถุงหนึ่งอ่ะ
ืม รู้ว่าพา
อ่า
ถูกนะวันเนี้ยรางวัลรางวัลที่เท่าไหร่คะที่หนึ่งหรือเปล่า
ถูก เลขท้ายเลขท้ายสองตัว
เลขท้ายสองตัว
โอ้เลขท้ายสองตัว
เออสอง
กี่ใบนะ
แต่อันนี้นะ
อืมก็เลยเลี้ยง
สิบใบ
เออ
สิบใบ
คือจริงๆอ่ะจริงๆคือจริง
แต่เจ้ามือยังไม่ได้มากินเลย
อืม
ๆหนูเลยสร้างบอกว่าหนูว่าพาแบบไปใกล้อัน
โอ
อยากกินตับ้ห่าน
โอ้
ก็เลยได้ตับไก่มากินแทน
เอามันไม่ดีกว่าตับอาหาร
ไม้ละห้าบาท
ได้ตับหมูแทนไม่ได้กินเลยตับห่าน
ใช่
เดี๋ยว
ต้องกินตับหมู
ตับห่านมัน
เออ
แพงกับพี่อย่ากินเลย
เอาหนู
แหมถูกหวยทั้งทีเออถูกติดต่อกันมานานแล้ว
ลอตเตอรี่
โชคดีทั้งทีเด้
เกือบทุกงวดเลยไม่ใช่หรอ
นั่นไงนั่นไง พี่วันถามแล้วเกือบทุกงวดโชคดีบ่นอทางบ้าน
ทุกของเขาจะเรากินมั่ง
เอ อ เรื่องเนี้ยเด้อผู้ใดโชคดี
พี่นุ้ไม่กินเหรอ
กินเดี๋ยวกินแป๊บนึง
อันนี้หนู ขอมาเหรอ
อืม
หนู ขอมาแล้วพี่นุพาด้วยความใจดี
เอาเลยเอาเลยกินเลย
อืม กระซิบกระซาบนะแต่ว่าเสียงเข้าเต็มเต็ม
แอบแอ แอบแอจนปวด
เอาเหรอ
เออ
ติดคออ่ะ
พี่พี่พี่โอเล่พี่โอเล่ไม่ทาน
พี่โอเล่เหรอพี่โอเล่กินมาแล้ว ได้เห็นพี่ต่ายก็อิ่มใจแล้ว
อืมอืม
อีกนะ
เห็นพอปิดกล้องปุ๊บนะ
ปกติพี่โอเล่ไม่พลาดส้มตำเนี่ย
โอ้
เออ
กินมาเรียบร้อยแล้ววันนี้หิวมาก่อน อาหารเย็นนี่เย็นเลยเนาะวันนี้เนาะ
นี่มันเปรี้ยวนมเปรี้ยวนมอะไร
เลิกงานหรือยังคะ เลิกงานหรือยังคะ
ช่างช่าง
โอ้
อันนี้ช่างหน้าช่างผมนะคะ
อร่อยค่ะ
มารอแต่เช้าเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้
มาก็
สงสัยพี่ไก่จะหิวมากไม่พูดไม่จา
มาก็เหมือนไม่มา
ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ค่ะถ้าถ้าอย่างนั้นพี่ก็ กล้องหน้าเลยนะคะหนูจะได้กี่มั่ง
เอา
นี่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 ส้ม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะ
นี่ส้มตำพี่พีรพลตำมาให้อะ
ขออนุญาตถ่าย
อืม
นี่นี่นี่คนตำส้มตำ
ไหนล่ะเออมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่นี่ตำมาส่งตำมาส่ง
นี่อันนี้เลยค่ะ
น่ารักแท้
นี่นี่คนตำ
ทางบ้านเลิกงานหรือยังคะแล้วก็ได้อะไรทานข้าวเย็น
เออ มีเต่านี้มาอร่อยอร่อยเนาะ
อืม
มาเด้อกินน้ำกันค่ะ
กูดิ
นึกเมนูไม่ออกนี่
อย่างนี้เลยนะ
เหลือหนูถ่ายให้นะ
อืมใครยังนึกเมนูไม่ออกก็นี่แหละค่ะ
ให้ให้เขา อ่านคอมเมนต์
ลาบหมู
โอ้ยเนาะ
ไก่ย่าง
อืม
ตำลาวโอ้เห็นบ่ล่ะ
นี่ลาบคั่ว
เมี่ยน
วันนี้ใช้ใช่ไหม
ตับหวาน
อืม
ลาบหมูขั่วโอ้ยแซ่บบักคัก
เดี๋ยวเอาจานมา
ทำตัว
ลาบหมูคั่วนี่หนูสั่งเองเพราะหนูอยากกิน
อ่ะค่ะ
บอกให้เขาใส่เลือดด้วยหนูจะคั่ว
เออเออ
คั่วเอาใส่เลือดแล้วก็คั่วนะคะ
เออ
อ่ะ
ถ้าใส่เลือดพี่กินไม่เป็นก็ลง
อ่ะ
เออแหละ
ไปคั่วเลิศเลิศ
หันไปทางนู้นนี่
เออ
นี่อร่อยมาก
อืม
แซ่บอยู่บ่แซ่บบ่
อร่อยอย่าหันมาสิ
เขาก็อยากรู้ว่าอร่อยยัง
ไม่ชอบออกกล้อง
อยากดูว่าใคร
ไง เอออยากรู้ว่าอร่อยยัง
ใคร
อ่ะค่ะอ่ะอันนี้สั่งมาใช่ไหม
ไง
มาม่าหนูแต่พี่ต่ายเปิดกินไปครึ่งกล่องแล้ว
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ค่ะอ่านคอมเมนต์ดีกว่าเนาะ
เออ
เออเออนางสวยเขิน
ทำไมล่ะ
เขินเขินนะ
นางสวยเขิน
เมื่อเช้าเมื่อเช้าฝนตกนะเมื่อเช้า
ใช่ไม่ชอบออกกล้อง
ใช่ค่ะ
สงสารคนน้ำท่วม
ใช่ ที่ภาคใต้เนาะ
ภาคใต้
เมนูส้มตำที่พี่ต่ายชอบกินคืออะไรส้มตำอะไร
โอ้ย ตำลาว เมนูส้มตำที่ชอบตำลาวๆเลย
ตำมะระเหรอ
เผ็ดบอ
อืม
เออ
ใส่น้ำตาล
อืมรสชาติยังไง
กลางๆค่ะกลางๆไม่ไม่เผ็ดมาก
อย่าเผ็ดมากไม่ได้
เผ็ดหลายก็กินแบบ
เหงื่อออก
กินบ่ได้
ทรมานเนาะ
อืม
พี่พี่อิ่มแล้วเหรอ
ลาบหมูลาบหมูหิวเลยว่าสั่นคุณประพัฒน์ โอ้ยกินแตงโมกินแตงโมกับข้าว
เดี๋ยวไม่ไหว
เอา
น้ำหอมมาก
สูตรโบราณ
เอาสูตรใดก็กินได้เด้อ
ผมว่าแต่เอล แตงโม
อ๋อไม่เนี่ย
ที่จะเหลือนี่คือข้าวเหนียวเด้อข้าวเหนียวหลายมาก
เอาข้าวเหนียวกลับบ้านแล้วพี่หนูซื้อข้าวเหนียวมาเยอะมาก
แมนค่ะ คุณทิพลักษ์บอกว่ากินน้ำแน่เอื้อยว่าสันมาเด้อค่ะ เห็นแล้วหิวเห็นแล้วหิวข้าวเลย
พี่โอ๋ขอซ่อมอันนี้หน่อย
นี่แบบจาน
ว่าสัน <laughs> คุณระดาวันนะ
นู้นอ๋อเอาจานนั้นใช่ไหม
ก็เราก็เอาไก่มาดิ
อืม เต็มจอเลยเสือเสือม่วงว่าสันจาก
เออ
จากช่างขาวฮ่า
จ้า กับเสื้อม่วงนี่ราคาออนให้ดูตลอดเฮ้ยอย่ามาสิ
นางโมโหเอกนางโมโห
พี่ตาก็ชอบว่าหันมา
สาวเสื้อม่วงน่ะคือคือจะคือ
คือจะหันมาทำไมเนี่ย
ก็โบกมือให้แฟนแฟน
เอาเนาะ
บัวบัวบัว
อืม
อ่านไม่ทันน่ะไปเร็วมากเลย
หนูไม่ชอบออกกล้องพี่
นิดนึง
ก็โบกมือให้แฟนแฟนหน่อย
อยู่ข้างหลังดีกว่าอยู่ข้างหลังดีแล้ว
เออ
เอาให้จะได้รู้ว่าเออ
เอาไม่เป็นไรเอาส่งส่งแค่เสียงมาก็ได้
อายคน
แซบบอพี่ตายก็บอกแซบค่ะ กินส้มตำให้หายง่วงเนาะเดี๋ยวทำงานต่อ
เรื่องเรื่องถ่ายปกตาไม่ลืม
โอ้ยมันก็ <laughs> ช่วงหัวค่ำนี่จะเป็นช่วง พักสายตาเด้
คาดว่าคืนนี้น่าจะถึงสี่ทุ่มปะเนี่ย
<laughs> น้ำลายไหลเลยว่าสันคุณอะไรนี่คุณนเรศบอกคะ
เอาไว้งั้นเราผมไว้งั้น
อืม
อืม
บ่ทันเลิกงานเลยค่ะ
ถามเรื่อง
โอ้ก็บอกว่าเขามาเบิ่งพี่ตายเลยหิวข้าวเลยไปไปไปหากินซะก่อน เลยเฮ็ดงานต่อค่ะ อ่ะดูคนนี้นะ
เอ้ยทำอะไรอีกแล้ว
<laughs> เอาก็เห็นกินน่าอร่อยเนาะ
สรุปนางไม่ได้กินนาทีเลย
เออหนูขอกินหน่อยพี่
ถ่ายตอนท่ากินเนี่ยโอ้โห
อุ้ยแฟนเพลงแฟนคลับจากเกาหลีเด้อนี่คุณคุณห้าบ่คะคุณห้ามีนาคม
อืม
อ่ะน้องฟาง ก็เข้ามาบอกทำงานสู้ๆเด้อว่ะมาน้องฟาง
ฮัลโหล จ้า
กินตำบักหุ่งแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โทรกลับเดี๋ยวพี่โทรกลับสองนาทีสองนาทีจ้าจ้าจ้า
เวนนานิวอัลบั้มแม่นแล้วค่ะ
กินไหม ข้างในมีถามพี่เหรอ
อืมมีแต่คนทักหนูว่าผ้าเดี๋ยวพี่นุเต็มเต็มเลย
เออ
อืม คุณเอียงเนาะนี่ถามว่าเอ่ยตายสิมาเล่าอีกอยู่บ่ เราจะไปอีกวันไหนนะคะ
ยี่สิบแปดมกราจะไป
ยี่สิบแปดมกราเราจะไป
งานขึ้นบ้านใหม่ที่ชัยบุรี
งานที่ ชัยบุรีค่ะ แต่ว่าเป็นงาน
อันนั้นอันนั้นไปไปคนเดียวไปงานผู้ใหญ่
เป็นงานผู้ใหญ่เป็นงาน งานนั่น เลิกงามยามดีเนาะ
อืม
เอองานขึ้นบ้านใหม่ของผู้ใหญ่ทางชัยบุรีเด้อ ไม่แน่ใจว่าคนที่ถามมานี่คือแบบว่าอยู่ไกลบ่คันไกลกะ ไปพ้อกันได้ค่ะ
หลวงพระบางบอกเลยถ้าเกิดไม่ได้ไปก็ มาหาที่สนามบินหลวงพระบางได้ลงเครื่องที่หลวงพระบาง
ฮะ เอาบางหันนี่บอกแฟนเพลงทางฟินแลนด์ก็มี
อืมทั่วโลกตัวนี้
ทักทายเขามาอ๋อขอบคุณเลยค่ะจากฟินแลนด์เด้อน้องต่ายเด้อพี่ประนอมบ่เนี่ย
พี่ต่ายบอกเลย
จักโมงเหรอคะอยู่ฟินแลนด์
พี่ต่ายบอกได้นะ วันที่ยี่สิบแปดอะ ไปเจอ
ค่ะ
ที่สนามบินหลวงพระบาง
เอาส่งข่าวพี่น้องทางสปปลาวอีกเทื่อนึงวันที่ยี่สิบแปด
แต่จะลงเครื่องที่หลวงพระบาง
มกราคมที่สิฮอดนี้นะคะไปทางลาวนะคะมีงานคอนเสิร์ตอยู่มื้อหนึ่ง ก็คือยี่สิบแปดนี่สิลงเครื่องอยู่
หลวงพระบาง
หลวงพระบางประมาณ บ่ายจักโมง
ห้าโมง
ประมาณห้าโมงแลง
ใช่ปะวะ
ค่ะไปพ้อกันนะคะผู้ใดอยู่ใกล้ ก็ไปพ้อกันได้ค่ะ
อยู่สนามบินก็มาหากันได้แล้วแล้วเพราะว่าต่อจากนั้นเราจะเดินทางไปชัยบุรีต่อเลย
เอออยู่เวียงจันทน์เด้อว่ะเวียงจันทน์ก็ทักทายเข้ามาตัวนี้ จากออสเตรเลียค่ะ <laughs> ออคิดออคิด
น่ารักมากเลย
สบายดีนะคะ ออสเตรเลียร้อนหรือหนาวในช่วงนี้
ไม่รู้ถามเขาเลย
ออสเตรเลียร้อนหรือหนาวคะช่วงนี้
อยู่เมืองไทย
<laughs> อันนี้คุณยูมิจากสวิตเซอร์แลนด์ก็ทักเข้ามาคือกัน
อืมฝากอัลบั้มใหม่เลยเด้อว่าอย่างเงี้ย
เอออัลบั้มใหม่ใกล้แล้วเด้อค่ะนี่วันนี้มาถ่ายปกแล้วนะคะก็น่าจะ
ถ่ายปก
เมษายนนี้นะคะน่าจะได้ฟังกันแล้วค่ะ อุ้ยผู้ลงคนบอกไกลหลายเวียงจันทน์ไชยบุรี
เนาะ
<laughs> โอ้เวียงจันทน์มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ
อืมนั่งรถไป
อ่า ชัยบุรีขึ้นไปทางนู้น <laughs> อ่าอาจารย์นัดคุณสุวรรณี คุณดนัยอ้าวดนัยคุณดนัยจากทางญี่ปุ่นนะท่านค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่นครสวรรค์เดือนมีนา
วันที่สิบหก
จำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกนะคะคุณนเรศ
สิบหก จำคิวได้หมด
อืมเลิศเนาะ
<laughs> เขาถามมากก็ต้องถามต่อวันที่เท่าไหร่ฮึ
สิบหกสิบหก
อ้าวฟ้า
คุณเลข ฟ้าไหน
ไอ้ฟ้าฟ้าทีมงานเรานี่บอกบอสบอสบอสอยู่นั่นน่ะ
ฟ้ามุ้ยเหรอ ฟ้าคิดถึงไหมถามสิ
คิดถึงไหมฟ้า คิดถึงสุขุสุคนเด้อในทีมงานนั่น
ยี่สิบหกเจอกันว่าไง
เออยี่สิบยี่สิบหกเนาะยี่สิบหกเจอกันค่ะ
อืม
อันเนี้ย อันนี้จะบอกว่า กล้องหน้านี่นาสิแปลกๆจากหน้อยนึงเด้อค่ะ
นะสวยขนาดนั้นแล้ว
<laughs> ว่ามันสิเป็นคนละมุมคนละมุมกันกับกล้องปกตินะนะ
อืม
เออเพราะว่ามีมีบางคนเพิ่นก็ถามเข้ามานั่นเนี่ย
อืม กล้องหน้าน่าจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
อ่ากล้องหน้าจะเป็นอย่างนี้เด้อค่ะ บ่ได้ไปเฮ็ดหยังมาเด้อพี่น้อง
อืม
บ่เพิ่นถามมาหลายคนแหมบางหันนี่ก็เลยก็เลยอธิบายให้ฟัง
อืม วันนี้แต่งหน้า
วันนี้แต่งหน้าแบบสไตล์แบบว่า
<laughs> อืมใช
หน้าใสไหม่ล่ะบอกเขา
เออ
<laughs> ดีไงนะฟ้าฟ้าฟ้ามวยคิดถึงมากเลยค่ะ
ผมด้วยหรือเปล่า
เจอกันวันที่ยี่สิบหกเจอกันเด้อ สิบสี่คุณคมสิบสี่หนองบัวนครสวรรค์ อ่ะใช่ไหม
สิบสี่เหรอสิบหกไม่ใช่
อ่าสิบสี่หรือสิบหกนี่พี่เขาบอกหนองบัวนครสวรรค์นี่
อืม ไม่รู้เออมั้งสิบสี่มั้ง
เอ้ยตายมาแสดงอยู่ที่ญี่ปุ่นบ่จ้า
โบย
บ่ค่ะบ่ได้ไปเลย
ญี่ปุ่นหนาวนะ
นี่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 นุเพิ่นถามอีกแล้ววันที่สิบสี่มีนาที่นครสวรรค์บ่
อ๋อเอองั้นคงสิบสี่แหละคมสันคมสันนั่นน่ะ
อ๋อ ถ้าป้ายที่นครสวรรค์มี ก็ตามนั้น <laughs> ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
สิบสี่ใช่ไหมแสดงว่าจำสิบหกได้ไงวะเนี่ย
สิบสี่ สิบสี่
เดี๋ยวดูเอง ดูดูก่อน
เขาถามว่าพี่ต่ายเป็นหวัดเลยคะอ้าว
ใช่
เสียงขึ้นจมูกบอก
เสียงก็ไม่หมูเสียงเมิบ
ก็ มันมีแดดมาสองสามวันแต่ว่าวันนี้มันมันเมื่อคืนนี้ฝนลงเม็ดแล้วก็
เป็นภูมิแพ้
เมื่อเช้านี้คือฝนตก
พี่ต่ายหันหน้ามานิดนึง
ก็เป็นภูมิแพ้นิดนึงค่ะมันก็เลย
พี่ต่ายหันหน้ามานิดหน่อย
หัวค่ำมาก็สิเซนซิทีฟจักน้อยนึงเสียงเลยขึ้นจมูก อ่ะออนไปด้วยถ่ายรูปไปด้วย
เออ หลายสิ่งมาก
เก๋ๆเออ
โอ้ย
ออนไปก่อนนะคะหนูขอรับประทานแป๊บ
<laughs> ก็นั่นน่ะสิ
กี่นาทีแล้วอะ แป๊บนะ นี่ไปอะไรกันแค่ผ้าสุด
คุณเดือดวงเดือน มาจากวาริน ค่ะ
กี่นาทีแล้ววะเนี่ย
สวัสดีทักทายด้วยนะคะ
สิบห้านาทีแล้วอ๋อหนูว่าจะออนแป๊บเดียวทำไมนะเร็วจังเลย
งานดอกไฟเมืองเลยภาษา
โอ้ย
<laughs> คุณอย่างน้อเนี่ย
อืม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  ข้างนอกก็ยังไม่อิ่มเลยนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไป
ผู้ลางคนแม่นคันสิร้องเพลงทักทายกันก็คือสิร้องนั่นล่ะเนาะ
ป่ะพี่ต่ายคะ
มาถ่ายต่อ
ฮะ
พี่ต่ายต้องถ่ายต่อแล้วนะคะ เขารอ
ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ อันนี้คือไม่มีโอกาสได้ย่อยกันเลยทีเดียว อิ่มเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวพี่ต่ายต้องไปเปลี่ยนชุด
ทำงานต่อ <laughs> ภูมิแพ้กรุงเทพโอ้ย มาเยี่ยมน้ำท่วมทางภาคใต้บ้างนะคะ
อยากอยากไปอยู่ค่ะ
ก็
หาหาคิวอยู่ว่างี้
อยากไปอยู่เด้อ อันนี้คือส่งกำลังใจ
ไม่รู้คนเลย
ไปก่อนล่วงหน้านะคะ แล้วก็คือร่วมสมทบ นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทางภาคใต้เหมือนกันนะคะ แต่ช่วงนี้ ยังเป็นช่วงที่มีคิวงานกันอยู่นะคะ แต่ว่าศิลปินแกรมมี่ของเราก็ทยอยทยอยกันลงไปเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้กันอยู่ เรื่อยๆนะคะ อย่างต่ายก็ ตั้งใจกันไว้อยู่ค่ะ แต่ว่าเราเราดู วันกันก่อนนะคะ ว่าจะได้มีโอกาสได้ลงไปกันวันไหนค่ะแต่ว่าสู้ๆนะคะ
มาค่ะ
เป็นกำลังใจให้ขอให้กลับสู่สภาพปกติเร็วๆค่ะ ให้น้ำผ่านไปเร็วๆค่ะพี่น้อง
ไปถ่ายปกต่อแล้วค่ะ
ค่ะ <laughs> เอาขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวไปทำงานต่อเนาะยังบ่แล้วเลย เอาส่งต่อ ก็ไม่อยาก
ไลฟ์ต่อไปเลยนะนะ
ไม่ได้ใส่
จะถาม
มันใส่ไม่ได้ถ่ายปก
เออใช่ ความรัก
เขาให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็อยากอยากกินแตงโม
อืม นึกว่าเดินไปทางอื่นแล้ว
พี่พี่ ไปเลยค่ะเดี๋ยวใส่ชุดไม่ได้
อืม
ลองเปลี่ยนชุดแล้วใส่สีน้ำเงินนะ
เดี๋ยวนะ
ไปไหนไปเปลี่ยนที่นู่น